การเตรียมความพร้อมของทีมซูซูกิครับนะครับ ตอนนี้เราก็วันนี้เราได้ประกาศรายชื่อไปแล้ว ยี่สิบห้า คนนะครับ ซึ่งเราก็ได้ติดตามดู ในลีกของเราอยู่แล้ว แน่นอนมันมันมีเวลาน้อยมีเวลาจำกัดนะครับ ผู้เล่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดเอเชียนเกม นะครับ แล้วก็ผสมผสานกับรุ่นพี่ในตำแหน่งที่ที่พี่คิดว่าน่าจะมาเติมเต็มนะครับ แล้วก็จะดูว่าเขาเล่นอยู่ที่สโมสรเนี่ยเข้ากับสไตล์ของเราหรือเปล่าด้วยนะ เพราะว่าบางคนอาจจะเล่นดีกับสโมสร แต่ไม่ได้เล่นในระบบของเราด้วย หรือบางคนอาจที่จะ ไม่ได้เรียกก็อาจจะมีความการบาดเจ็บบ้างนะครับ แล้วก็จะดูว่าตอนที่ซิโก้เคยเรียกมาเนี่ยมีใครบ้างที่ขอถอนตัวออกไปด้วยเหตุผลอะไร ส่วนเรื่องของมุ้ยนะครับที่มีกระแสว่าพี่โก้จะเรียกกลับมาจริงๆแล้วไม่ใช่พี่โก้หรอกแฟนบอลชาวไทยอยากเห็นมุ้ยมากกว่า แต่ตอนนี้มุ้ยกำลังพยายามปรับตัวให้เข้ากับสโมสรต้นสังกัดคืออามาเรียอยู่นะครับ แน่นอนการเป็นนักฟุตบอล อ่า อ่าเขาเรียกว่าอาชีพ ก็ต้องพยายามโชว์ผลงานให้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งซึ่งทัวร์นาเมนต์ของซูซูกิเนี่ยจริงๆแล้วสำคัญไหมสำคัญในอาเซียน แต่ไม่ได้หมายความว่าสำคัญเหมือนกับฟุตบอลโลก
ก็กลายเป็นชุดเอเชียนเกมเป็นหลักใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
ฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพจะแข่ง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบ ตุลาคม